พลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบห้า อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง เดิมคือโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์พัทลุง
ในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งนี้ค่ะ
ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในโอกาสครบ หกสิบ ปีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อมอบโอกาสทางการศึกษาให้เด็กและเยาวชนได้เรียนหนังสือและมีที่พักโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายปัจจุบันเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก เป็นโรงเรียนประจำ มีนักเรียน สองร้อยหกสิบสอง คน จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พร้อมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม การมีจิตสาธารณะควบคู่กับการส่งเสริมอาชีพ เพื่อเป็นพื้นฐานการดำรงชีวิต สามารถพึ่งตนเองได้ มีการจัดกิจกรรมเช่น งานช่างพื้นฐานและเกษตรพอเพียง เลี้ยงสุกร ไก่ เพาะเห็ด ปลูกปาล์มน้ำมัน สามารถนำไปประกอบอาชีพและมีรายได้ระหว่างเรียน ในตอนบ่ายไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสาม อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หกร้อยสี่สิบสี่ คน มีหลักสูตรทวิศึกษาร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพอำเภอนาทวี และสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสงขลา จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และการอยู่ร่วมกับผู้อื่น เช่น กิจกรรมจิตอาสากับชุมชนและหน่วยงานภายนอก มีศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพื้นที่ สามสิบ ไร่ แบ่งเป็นด้านประมง เลี้ยงปลากินพืช เกษตร ปลูกพืช ห้า ระดับ ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ เพาะเห็ด ปศุสัตว์ เลี้ยงแพะ ไก่ และเป็ด และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทำน้ำหมักชีวภาพ คัดแยกขยะ และโรงสีข้าว มีกิจกรรมส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนทุกวันเสาร์และอาทิตย์ จัดตลาดนัดในโรงเรียน ฝึกทักษะหนึ่งคนหนึ่งอาชีพ เช่น ขนมโค นวดแผนไทย และเสื้อพิมพ์ลาย จากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน ห้าร้อยสิบสาม คน จัดการเรียนการสอน สี่ รูปแบบ คือวิชาสามัญ ยึดหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน วิชาศาสนา หลักสูตรศาสนาอิสลามแบบเข้ม และหลักสูตรศาสนาพุทธ การศึกษาเพื่อการมีงานทำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีโครงการหนึ่งคนหนึ่งอาชีพ สร้างรายได้ระหว่างเรียน และการสอนเด็กที่มีความต้องการพิเศษ โอกาสนี้ชมผลงานอาทิกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รูปแบบสังคมพหุวัฒนธรรมระหว่างศาสนาพุทธและอิสลาม ทำให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สร้างกระบวนการคิดด้วยจินตคณิตและคณิตเส้นด้าย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานและพื้นฐานอาชีพ เช่น ปักลายด้วยเครื่องจักรเครื่องจักรคอมพิวเตอร์ และส่งเสริมอาชีพ เช่น สานกระเป๋าผักตบชวา ขนมปุตรีอายู ขนมพื้นถิ่นใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และการทำผ้าบาติก